เดี๋ยวก็ตับมัน
มันสไตล์หนังจีนกับหนังไทยเนาะ
มันจะมาเปลี่ยนกับกู กูก็
เช็คเรียบร้อยแล้ว
นะ
ขาตั้งสู้
อืม โอ้ยโดนน้ำว่ะ
มันมันเจอพวกแสงแสงเผาบ้างไหมครับแบบเป็นดวงดวงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นดวงดวงแล้วมันเป็น
ถ้าหลอดมันแรงเกินไปก็
หลอดมันแรงมันก็จะไหม้เป็นดวง
จะเป็นดอก
แต่นี้ไม่เป็นเนาะ
มันก็แล้วแต่อะ
เร่งไม่ถึงร้อยเร่งไม่ห้าสิบ
อืม
จะเอาไงปอ กูจะเอา ของกูกี่ม้วนวะ ของกูสี่ม้วนของมึงก็สี่ม้วน
<laughs> อย่างนี้คือยังไงครับเขามีให้เช่าหรือว่ายังไง
มีให้เช่าแล้วแต่เราถ้าถูกใจกันก็แลกเปลี่ยนก็ได้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องใช้
อ๋อแลกเปลี่ยนกันได้
เออไม่ต้องซื้อ
ยิ่งแถว
เดี๋ยวสอบถามหน่อยครับอ่าสอบถามผู้รู้หน่อยของป้านี่หน่วยไหนอะครับ
อ๋อหมีเซียภาพยนตร์สาขาสระบุรี
มีเซียภาพยนตร์สระบุรีอ๋อ
ภาพยนตร์
มีหนังร้อยกว่าเรื่อง เป็นยังไงมาบ้างฮะตั้งแต่ประมาณสักช่วงหลังๆมาเนี่ยเรื่องฟิล์มเนี่ยมีคนเข้าถามหาเยอะไหม
ก็มีถามอยู่ แต่ว่า มันยุ่งยากต้องมานั่งตั้งต้องมานั่งคอยเฝ้าฉาย
คือหนีไปไหนไม่ได้
ถ้า ไม่ไม่ได้ถ้าถ้าเป็นดิจิตอลมันจะสบายกว่าตั้งแล้วทิ้งไว้เลย
แต่มันไม่ได้ feel
มันไม่ได้ feel ถูกต้อง
เราต้องดูแล้วบนจอเราเราจะคุ้นเคยกับมันจะมีเส้น
ใช่ถ้าหนังไม่มีเส้นไม่สนุก
แล้วยิ่งตอนเปลี่ยนฟิล์มนะ
อ่านั่นลุ้น
<laughs> เหมือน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 ฝนตกเป็นห่าเลย
หนึ่งหนังนี่จะกลัวลม ถ้าเจอลมปุ๊บเนี่ยสาวแล้วมันจะตีหนังกลับแล้วมันจะขาด
<laughs> อ๋อ อ๋อ
นะถ้าอย่างแบบสบายๆอากาศสบายๆนี่จะฉายแล้วมันจะได้อารมณ์ไม่ต้องมานั่งระวัง
อ่า ครับ
มันก็จะจะจะสาวฟิล์มอะไรได้มันก็จะไม่สะดุด ถ้าไม่งั้นถ้ามีลมมาอย่างเงี้ยพอพอสาวลงมา
มันตีใช่ไหมฮะ
มันตีแล้วมันก็จะพัดให้เรา
อื
ขาด บางทีมันเอาไม่ทันบางทีก็หลุดจากม้วนบาง
ม เห็นเมื่อกี้ฟิล์มไปกองอยู่ข้างใน
ใช่ใช่มันหลุดจากม้วนแล้วลมมันไอ้นั่นมันตีขึ้น
อืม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 
อืมลมมันตีขึ้น
ทำหนังมากี่ปีแล้ว
ฉันนะตั้งแต่อายุฉันสิบสาม อยู่กับแม่ป๋ามาขายหนังโรงอยู่โคราช
คือเกิดมานี่อยู่กับครอบครัวหนังเลยไหม
อยู่กับหนังเลย
คือเกิดมาก็เห็นหนังเลย
ใช่ไปนักพากย์เลย
คือมีเซียนี่คือยังไงครับ เอ่อตั้งแต่ยุคแรกๆ
รุ่นแรกๆของพ่อแล้วมันธีรชัยภาพยนตร์
จิ
ธีรชัยภาพยนตร์
จิรชัยภาพยนตร์
ใช่โคราช
อันนั้นตั้งมา
โอ
ก่อนมีเซีย้กี่ปี
ก่อนเกิดอีก
หกสิบปี
อืมอันนี้ฉันหกสิบกว่าแล้วอะนะแล้วก็
<laughs>
อ่า พ่อกับป๋าเป็นนักพากย์
อ๋อชื่อ
อ่า อ่อนกาวันนี
อ่อน อ่อนกับวันนี้
ใช่ ฉันก็นักพากย์
คือคู่กันใช่ไหมครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นนักพากย์ด้วยไหม
อ๋อ สมัครเล่น
<laughs> คือพากย์ด้วย
สมัครเล่น
เอาขอสักหน่อยได้ไหม
ว่าไงล่ะครับ คุณจะเอายังไงครับ ดีไหมครับ <laughs> เสียงผู้ชาย
<laughs>
<chuckles>
ปกติเวลาเราไปพากย์หนังเนี่ยแล้วตัวไหนที่เราพากย์แล้วคนดูชื่นชอบมากที่สุด
ต้องใส่อารมณ์เอาเอง ใส่อารมณ์เอาเองว่าตัวนี้อย่างนี้นะออกมันไม่ตลกเราก็ทำให้มันตลกทำพูดเสียงให้มันตลก
เออนอกบทไป
ใช่ ถ้ามัวแต่ไปตามมันละมัน <laughs> มันจะเงียบไม่สนุก
เมเงียบกิ๊บเออ
ใช่ใช่
เรามีเทคนิคยังไงเวลาพากย์หนังอะฮะให้ให้ดูสนุก
ให้ดูสนุกก็ต้องมีตลกแล้วก็แหย่คนดูหน่อย
อ่า
ต้องกระเซ้าคนดูหน่อย แล้วคนจะชอบ
ถ้าเงียบๆอะเราเริ่มแล้วเริ่มหามุกแย่แล้ว
ใช่ใช่
เออ
ว่าจะตลกคนก็จะได้ดู เอาหันมามองเรามั่งเอาคนเขาหัวเราะมั่ง
เอ
เนี่ย
อความสุขของเราคืออยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ยิ่งคนขำกึกกักกึกกักอะไรยิ่งชอบใช่ไหม่ฮะ
ใช ใช่
วันนั้นนอนมีความสุข
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะครับช่วงนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ก็มีความสุขถ้าฉายหนังฟิล์มไม่มีหนังฟิล์มเพื่อนๆมาฉายหลานๆฉายกันหนังฟิล์มชอบแต่ถ้าดิจิตอลจะไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ เออมันมันมันเหมือนมันง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไป
แล้วอรรถรสมันไม่มี
ข้างจอยหน่อยออกข้างจอยหน่อย
ใช่ใช่
เป็นยังไงครับหลังจากที่จัด ลำตะคองกลางแปลงขึ้นมา
อ๋อ อันนี้ก็มีแต่พวกหลานๆมันเชิญกันมา พอเชิญกันมาก็มาช่วยกันมันเพื่อนมั่งพี่กันมั่งอะไรเงี้ย รู้จักกันทุกจอ จะเรียกใช้กัน
เออ เออ
จะเรียกใช้กันทุกจอ
คือคือพอพอมีมีงานหนังอะไรเงี้ย คนที่ทำหนังอะไรก็จะมารวมกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็จะบอกว่า เออ วันนี้จ่ายค่าคนงานนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างไม่ได้หา เรามารวมกัน
เออเออ
ก็อีกอีกอย่างหนึ่งอย่างถ้างานหาเจ้าภาพมีเจ้าภาพก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ เออ ในโซนปากช่องหรือโคราชนะฮะเวลาเรารวมตัวกันยากไหมครับหรือว่า
ไม่ยากก็โทร เดี๋ยวนี้มันโทรง่ายโทรศัพท์กันก็ถึงกันแล้ว
เออแล้วมีจัดกิจกรรมร่วมกันคล้ายๆอย่างนี้มีบ่อยมั้งไหมครับ
ก็เพิ่งอันนี้เพิ่งครั้งแรกนะเจิดเนาะ
ได้ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกอันนี้ครั้งแรกใช่
อ๋อเป็นครั้งแรกเลยเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
ใช่ใช่
จะมีต่อไปไหม
มีครับมี
มีมีแต่ว่าก็นั่งต้องนานต้องเว้นใช้เวลาหน่อย
ต้องใช้เวลาหน่อย ห่างหน่อย
เออ
เพราะนี่มันจะติดกัน
มันติดกันเป็นปี
ไม่ถึงหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอ่างานกินปลาเดือนหน้า ใช่ไหมล่ะ สิงหาสิงหา
กันยา
กันยาใช่
อืม ก็อาจจะมี
พองานกินปลาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นธันวาแต่ไม่ได้จัดตรงนี้นะ หนังหกจอเนี่ยจะไปจัดตรงต้นทางขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
ขึ้นมาอีก
ขึ้นไปหน่อยหนึ่งจะเลี้ยวขวาไปสามสิบไร่ตรงนั้น
เอ่อต่อไปเราก็จะได้เห็นกิจกรรมของหนังปากช่องเรื่อยๆ
นั่นแหละ ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่ใช่
ไม่ได้เงียบหายไป
ไม่ไม่ได้เงียบหาย
อืม
เพราะหนังเรายังยังฝังฝังราก
เขตเขตอันนี้ยังดูหนังดี
ดูหนังดีนะวันนี้ดูหนังดี
ถ้าเขตสระบุรีจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหมือนกับ เหมือนกับ
เนี่ยอย่างที่ผมมาดูเนี่ย
คนเยอะไหม
หนังหนังจบไปแล้วเขาก็ยังนั่งอยู่
ยังนั่งอยู่ <chuckles>
เป็นเพราะอานิอานิสงส์บริเวณแถวนี้หรือเปล่า
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ที่เขามานั่ง
เป็นเพราะบรรยากาศด้วย
คือเขามานั่งอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ มันเย็นแล้วกินของกินอะไรได้นั่งเย็นสบายด้วยดูหนัง
เขากำลังเย็นสบาย จะมาพักผ่อนด้วย
เราก็เลยได้อนุอานิสงส์ตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่ช่วยช่วย
ใช่ใช่
อืม
แล้วฝนก็ไม่ตกด้วย
ฝนไม่ตกด้วยก็ดีอย่าง
ครับ
ฝนตกก็จะเรียบร้อยหน่อย
หนึ่ง
ครับ
ครับก็ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะลำตะคองกลางแปลง
อ่ะ เชิญชวนหน่อยเชิญชวนพรุ่งนี้
ครับ อ่าพรุ่งนี้ขอเชิญนะครับ ทุกจอครับในอ่าลำตะคองกลางแปลงนะครับ ขอเชิญ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านมาดูหนังย้อนยุค
งานเรามีวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
วันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับ
ถึงยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
ห้าคืน
ใช้ ใช้
อ่า
คืนละสองเรื่อง
คืนละสองเรื่องทุกจอ
ระบบฟิล์ม
ครับ ระบบฟิล์มสองจอ
มีสองจอ
อ่านอกนั้นเป็นดิจิตอลครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
จ้าจ้าโชคดีร่ำรวย
พรุ่งนี้มาชมกันนะครับ
จ้าร่ำรวยร่ำรวยเยอะอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่กรุงเทพ
โอ
โอ้ มาไกล้นะ
คือ คือทำช่องเกี่ยวกับหนังกลางแปลงนี่
โอ้
อ๋อดีแล้ว
แหละ
ดีจังเลยครับฝากด้วยฝาก
ดีแล้วดีแล้ว ฝากด้วย
ก็ทั้งทุกระบบแหละ ระบบ ทั้งดิจิตอลทั้งฟิล์ม
ดิจิตอล
แล้วก็หนังแข่งแข่งเครื่องเสียงอะไร
โอ้ โอ้
โอ้นักแข่งเครื่องเสียงจะไม่ที่นี่จะไม่ค่อยเอากัน
อย่างเงี้ยครับ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบไม่ถนัด
ที่นี่จะไม่ไม่ถนัดกัน
ไม่ถนัดกันเลยไม่เข้าเลย
ครับครับ
ไม่เข้าเลย
เราเอาคนดูหนังดีกว่า
ไปครับวันละหารละหารไร่
วันละหารผมก็ไปผม
อ่าวันละหารวันละหารไร่
ผมก็ไปอยู่
อ๋อไปเหมือนกัน
อันนั้นแข่งเครื่องเสียงมันไม่สนุกเหมือนอย่างนี้
ดูหนังมันสบายดีสบายตา
ดูหนัง
เนี่ยคือบรรยากาศมันได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
และ feel ด้วย
อย่าแบบคอคออย่างเงี้ยคนไม่เดินหนี
ใช่ถ้าดังเกินไปไม่ไหว
คนเยอะมากคนเยอะ
คนเยอะที่นี่คนเยอะยอมรับเลย
เออขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโชคดีโชคดี อ่าเน้นด้วยศรีนครภาพยนตร์
อ่า
หน่วย
จอสวยๆนะครับศรีนครภาพยนตร์ฉายระบบฟิล์ม
เมืองย่าโมเมืองย่าโม
ของเมืองย่าโมนะครับ โคราชนี่เอง
เอาหนังมันมาให้แล้วนี่ยังไง